ยินดีต้อนรับสู่อุทยานแห่งชาติขุนแจ มนต์เสน่ห์แห่งขุนเขาและธรรมชาติ ตั้งอยู่เชียงราย เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญ อุดมไปด้วยความหลากหลาย ภูมิประเทศสูงชัน ยอดดอยลังกาหลวงสูงตระหง่านกว่า 2,000 เมตร อากาศเย็นสบายตลอดปี ทั้งฤดูฝนและหนาว มีเสน่ห์แตกต่างกัน ป่าไม้อุดมสมบูรณ์หลากหลายชนิด เป็นบ้านของสัตว์ป่านานาพันธุ์ พบเห็นกล้วยป่า เฟิร์น มอส งูจงอาง ชะมด และนกนานาชนิด ตื่นตาตื่นใจกับน้ำตกขุนแจ 6 ชั้น และน้ำตกแม่โถ 7 ชั้น สวยงามตลอดปี พิชิตยอดดอยลังกาหลวง ชมวิว 3 จังหวัดสุดอลังการ หรือจะเดินป่าดอยมด สัมผัสความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ มองเห็นวิวเมือง ขุนแจ สวรรค์ของนักผจญภัย และผู้รักธรรมชาติ รอคุณมาสัมผัส